โฟนสิหาโป้แม็กหนึ่งเทละไบละราคาสี่สิบแปดล้านกีบแพงป้านนี้สือมาแล้วมันบินไดโบมันอิมคือเขาโบอยากไปใส่มันวาบพาไปได้โบอยากได้ยังมันสิไดดังใจโบอยากหูอยากหูและอยากหูสือแพงป้านนี้มันโบพาบินแต่มันพาหาเงินมีเงินเอาไปสือปียุน อยากบินกับบินได้เนาะมันบดีอีมคือเขาแต่ทาวา่ามันพาหาเงินเขาก็ไปสือเขากินได้เนาะเออมันอาซิบโบด้ทุกอย่างดังใจแต่มันหาเงินมาหายอ่ะอย่าว่ามันหาเงินมาหายละอย่าอย่าว่ามันหาเงินมาหายแต่มันแต่ข่อยใส่มันหาเงินมีเงินอยากยั้งสือเอาอยากยั้งสือกินอยากไปไสไป ได้ดังใจหรือบ่ได้ด,ดังใจบ่หูเนาะแต่ถามมีเงินอยากได้ยังก็จะได้ถามมีเงินยอมหับเลยเนาะบ่แพงสิผาโปแมกนี่นะแม่ข่อยเจะบอกว่าเวลาใส่แหลวแม่ข่อยหูราคาบอกว่ารวมๆทั้งเคสท,ทั้งเลนกล่องบอกว่าสี่สิบแปดล้านแม่ข่อยหูราคาบอกว่าใส่แล้วห้ไวในกลองคือเกาหามถือไปเห่นในบอลเทรว่า เนาะใส่แต่ในเือนเมย์คอยบอกคนะความว่าแพงนะเนาะความคว,ามว่า่เออราคามันสูงเข้าแบบว่าใ,ใส่ถนโนมถะโนมนะแล้วเมื่อน,นี้จันกามีคติเตือนใจในการสื่อเครื่องของในการใส่เงินเนาะอันนี้คือคติเตือนใจของจันเลยถ้าว่าสินค้านั่นแพงประดกตามแต่สามารถใส่งานในเฮ้าเด็กขุมค่าใส่งานดีกลัวใส่ประโยชน์ในเฮ้าร้ายแหละกะร้ายกวัวที เขาเสียออกไปแพงประไดกระจงสื่อแต่ถาว่าสิ่งสิ่งนั้นถึกถึกแต่ว่าแต่ว่าเฮ้าบบเคยทีจะใส่งานมันกับโบตรงสื่อเนาะถึกประด็กรตามสื่อมาเฮ้าบบได้ใส่งานบบต้องสื่อแต่แต่สิ่งได้กระตามมันแพงกระตามมันราคาสูงกระยาแต่เฮาสื่อมากและเฮ้าใส่งานมันดีใส่งานคุมคา่าและกระามาหมาตัวหยอดนั่นตัวหยอดนีเฮาใด้จงสื่อ ไม้คมวาหายแนมสิ่งที่จะได้กลับมาร้ายกว่าสิ่งที่จะเสียไปเนาะเออถาว่ามันมันได้กลับมาร้ายจงจงอันลงทุนจงต่อยอดแต่ถาว่าสิ่งที่เฮาเสียเงินไปเราโบาได้กลับขึ้นมาร้ายหันบบต้องเหตุตัวน,นี้คือจันสือมาสิเหตุ youtube แบบจริงจังแล้วกะแฟนเพจเด้อฝากทุกคนไปติดตามแน่นะทาว่าโบมีสินนขาตัวน,นี้นะกับโบมี สิบหาโป้แม็กในมือนี้เนาะตัวนี้โคตรคล้ายดีเลยนะเออโคตรคล้ายดีเลยเจลนวดเพิ่มขนาดน้องทรายแล้วก็ยาอึดทนยาสูกําลังสองก่องจัดส่งพีกินคู่กับอาใช้คู่กันเลยนะอึดทนใหญ่ยา,ย,ยาว